อยู่กับเราต้องไปช้อปปิ้งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้เสียหายไปเท่าไหร่ แต่สรุปยอดก็คือ100,000เพิ่งจะที่แรกคือต้องไปซื้อของขวัญไปจับฉลากกับพี่ๆพนักงานอีก ยากอะ
มันเหลืออีก 5 บาท 5 บาทเท่านั้น
บอกเลยว่าคนนี้เผลอๆพีคสุด
รู้อะรู้แน่นอนว่าแบบอีกคนที่คิดอะมันก็นึกไม่ออกเหมือนกันอะว่าจะซื้ออะไร
Rosegold Outing
เย้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CRAZYUS นะคะ วันนี้ถ่ายเดี่ยวแบบว่าเหงาๆไม่มีใครเลย <laughs> พี่หนึ่งนะคะ ไปออฟฟิศแล้วไปประชุมแต่วันนี้นะคะว่าจะพาทุกคนไปช้อปปิ้งอยู่กับเราต้องไปช้อปปิ้งนะคะ แต่ว่าภารกิจมีอะไรบ้างวันนี้ภารกิจเราคือออกนอกสถานที่นะคะ ตะลุยซื้อของต่างๆที่ขาดแล้วก็เกี่ยวกับงานต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้เสียหายไปเท่าไหร่นะคะ ซึ่งวันนี้ซื้อของเข้าออฟฟิศเนี่ยจะเป็นการซื้อของเพิ่มปรับออฟฟิศนะคะ ซื้อของพี่ๆพนักงานเพิ่มนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีออฟฟิศใหม่แล้วนะคะ แต่ว่าออฟฟิศเดิมเนี่ยของก็ยังขาดอยู่ตลอดเวลา เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะตกแต่งอะไรออฟฟิศของเราเพิ่มเติมบ้าง ไป เย้ ตอนนี้นะคะเราก็ถึงแล้วนะคะ ที่แรกภารกิจแรกของเราคือที่ Chic Republic นั่นเอง ที่นี่ก็คือเป็นที่แบบ ตกแต่งบ้านที่แบบว่าว้าวชอบ มันหรูอะหรูแบบชิคๆแล้วก็ราคาน่ารัก เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้เราจะได้อะไรที่ชิคไหม แล้วเดี๋ยวเราต้องมีไป CDC ต่อนะคะ ไปกันค่ะ
โอเค ขอหนึ่งอันนะครับ
ทำอะไรอะจะขอช็อปด้วย
เธอจะได้ไม่ปวดหลัง
นอนสบาย
โอ้นอนสบายมากเลย
เย่เสร็จแล้วตอนนี้นะคะ หลายบิลมากอย่างแค่ช่วงเช้า 5 6 7 7 อย่าง แต่สรุปยอดก็คือ 100,000 110,000 บาท เพิ่งจะที่แรก ไม่เป็นไรค่ะ ซื้อของเข้าบริษัทเบิกงบบริษัท เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เมื่อกี้ก็คือช็อปของเข้าออฟฟิศเป็นจำพวกชั้นของตัวเอง ทั้งหมดทั้งมวลก็คือประมาณ 100,000 บาท พี่หนึ่งอะโทรมาตอนจ่ายตังค์เสร็จแล้วว่า น้องวาวจะซื้ออะไรส่งมาให้พี่ดูด้วยนะ ก็คือโทรมาตอนจ่ายเงินเสร็จแล้วก็ไม่ทันแล้วนะคะ พี่หนึ่งก็ไม่ได้ออกเสียงใดๆ ตอนนี้เรากำลังจะไป CDC ต่อนะคะ ก็คือจะไปโซนสำนักงาน ซึ่งเราจะไปซื้อพวกโต๊ะทำงานต่างๆนะคะ ของพี่ๆพนักงานที่ออฟฟิศ เพราะว่าเรารับทีมงานใหม่เข้ามาเยอะมากๆนะคะ แล้วตอนนี้ออฟฟิศปัจจุบันของ Rosegold ที่ทุกคนเคยเห็นเนี่ย กลายเป็นทางพี่ๆพนักงานบอกเป็นรังของพวกเขา <laughs> เป็นแหล่งที่พักพิงของพี่พนักงาน 100% ไปแล้ว จากตอนแรกที่แบบมีตัวแทนกับพี่ๆพนักงานใช่ไหม แล้วคราวนี้ออฟฟิศใหม่ของ Rosegold ก็กำลังจะสร้างนะคะในประมาณปี 2 ปีหน้า ตอนนี้ออฟฟิศก็คือแน่น 4 ชั้นแน่นไปด้วยทุกคนก็เลยต้องซื้อของสำนักงานเข้าเพิ่มเยอะมากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าไปซื้ออะไรบ้าง นอกจากซื้อของเข้าออฟฟิศก็ยังต้องมีภารกิจที่ถูกบังคับมานะคะ ก็คือต้องไปซื้อของขวัญไปจับฉลากกับพี่ๆพนักงานอีกนะคะ แล้วก็ของขวัญในวันนี้ก็คือต้อง เป็นตัวอักษรท้ายชื่อตัวเอง แล้วก็จะต้องเป็นสีวันเกิดตัวเอง เย้ถึงแล้วค่ะ เรามา SB กันก่อนนะคะ ซึ่งที่ CDC เนี่ยจะเป็นโซนซื้อของ interior เฟอร์นิเจอร์อะไรต่างๆอ่ะศูนย์รวมก็คือเยอะที่แทบจะเยอะที่สุดแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะได้อะไรบ้าง ตอนนี้นะคะเราก็มาโซนสำนักงานนะคะ ก็คือปวดขาอยู่กำลังนั่งพักอยู่นะคะ เราได้ เรียบร้อยสรุปนะคะเราได้โต๊ะประชุมอันนี้2โต๊ะนะคะ ประชุมกันให้หนักกันไปเลยนะ ตอนนี้เขากำลังจัดโปรนะคะ แถมเก้าอี้ด้วยอีก12ตัว แล้วก็ได้โต๊ะพี่ๆพนักงาน ทั้งหมดทั้งมวลน่าจะประมาณที่นี่น่าจะประมาณ100,000เนาะใช่ไหมน่าจะประมาณ 100,000นะคะ
อืม ใช่
แต่ก็ได้เยอะได้ของเยอะมาก แล้วก็ได้เก้าอี้ไป10ตัวเลยค่ะ คุ้มมากนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปไหนต่อ
เราไป
หาโต๊ะทำงานของน้องวาว
หาโต๊ะทำงานใช่
แค่นี้ก็หมดแล้ว
แค่นี้ จบ
เย้
เฮ้ยยังของขวัญ
<laughs> โอเค เจอกัน เย้ตอนนี้นะคะ เราก็ได้โต๊ะทำงานของเราแล้ว โต๊ะทำงานเดิมไม่ชอบ ก็เลยยกให้คุณก๊อฟนะคะ น้องชายไป เราก็เลยมาหาโต๊ะทำงานใหม่ จริงๆเราจะหาเรื่องซื้อใหม่ เก้าอี้ของวาวนั่นเองนะคะ ที่หนึ่งเก้าอี้อันนั้นที่นั้นนะ จากที่เราทำงานอยู่เราก็แวะมาเล่นแป๊บหนึ่งนะคะ ดีออชวนมาเล่นนะคะ ก็คือมาทำงาน handmade นะคะ เป็นคริสต์มาส ขอแวะมาแป๊บหนึ่งนะคะ นี่นะคะ อันนี้ของวาว สวยที่สุด สวยกว่าทุกคนเลย <laughs> สวยกว่าของอาจารย์ ของวาวเรียบร้อย เอาไปแขวนที่ไหนดี เอาไปห้อยคอนะวา สรุปนะคะ เราก็มาจบที่ Apple นะคะ ไปดูกันว่าเราได้อะไร เราได้สิ่งนี้นะคะ เป็นของขวัญนะคะ ให้พี่ๆพนักงานจับฉลากคริสต์มาสเป็นเซอร์ไพรส์นะ ใครได้ไปก็ต้องกรี๊ดแน่นอนนะคะ iPad Air รุ่นใหม่ล่าสุดนั่นเองนะคะ มูลค่าเท่าไหร่ 20,000 บาท อีกอันหนึ่ง Apple Watch ทะแดนคือที่ได้ iPad ใช่ไหม iPad ก็คือมาจากชื่อพี่หนึ่งแท็บเล็ตตัว T ใช่ป่ะแท็บเล็ตก็เลยได้ iPad ส่วนอันนี้ก็มาจากนอหนูตัว N ใช่ไหมนาฬิกา ก็เลยเป็น Apple Watch นะคะ ซึ่งเขามีแค่สีเดียวก็คือสีเขียว แต่วาวต้องเป็นสีแดงใช่ป่ะ วาวก็จะเขียนหน้ากล่องว่าอันนี้สีแดง จบปะ ของพี่หนึ่งก็เหมือนกันแท็บเล็ตเขาเป็นสีดำ แล้วก็เขียนว่าอันนี้สีม่วง จบ ไม่รู้ว่าเท่าไหร่อ่ะ เท่าไหร่อ่ะเมื่อกี้ 17,000 ไหม
หมื่นหมื่น 17,000
โอ้โห เป็นรุ่นซีรีส์7ด้วยนะ รุ่นแบบตัวท็อปด้วยนะ น่าเกลียดจริงๆเลย ใครได้ไปเนี่ย แล้วก็ซื้อโทรศัพท์บริษัทนะคะ ให้กับผู้ช่วยของเราพี่เจ สรุปได้3อย่าง
วันนี้หมดไปเท่าไหร่คะหลายหลาย
อ๋องไปเลย <laughs> เท่าไหร่อ่ะ
หลายเลยอะ เยอะมากอะ
น่าจะมี500,000
เออใช่
ครึ่งล้าน
CEO รวยค่ะ
เชื่อเลย พอแล้วกลับบ้านดีกว่า ไม่เอาแล้ว
Rosgold Outing
สวัสดีค่ะ นี่ก็กำลังจะไปซื้อของ ของขวัญจับฉลาก Outing ของบริษัทปีนี้นะคะ เงื่อนไขของของขวัญก็คือมูลค่า 222 บาทพอดี
Mission และของขวัญ ราคาของต้อง 222 บาท ห้ามขาดห้ามเกิน ของที่ขึ้นต้นด้วยตัวสุดท้ายของชื่อจริงตัวเอง ของที่เป็นสีประจำวันเกิด
แล้วก็ตัวอักษรชื่อจริงตัวสุดท้ายของใหม่ก็จะเป็นตัว N ก็คือนอนหนู สีประจำวันเกิดคือวันจันทร์สีเหลืองเป็นอะไรได้บ้าง ยากอะ
1วันก่อนที่จะไป outing เราได้โจทย์จับของขวัญฉลาดเนี่ยมาเป็นแบบว่ามันยากมากๆ มันต้องเอาตัวสุดท้ายของชื่อภาษาอังกฤษเนี่ย ซึ่งของฉันเนี่ยมันคือดอเด็กใช่ไหม ข้อ2เนี่ย ข้อ2ก็คือเอาสีประจำวันเกิด ก็คือดิฉันได้สีส้ม ตอนเนี้ยที่เลือกได้เนี่ยก็คือ เป็นอันนี้ ฉันแถมสูตรคูณด้วยให้ด้วยนะคะ เผื่อใครอยากจะใช้ คือแบบอยากได้สีส้มกันนักใช่ไหมอ่ะ เนี่ยเอาไปให้หมดเลย ฉันแถมสูตรคูณไปให้ด้วยนะคะเผื่อใครอยากจะใช้
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้นะครับผมก็กำลังเดินหาของขวัญที่เรากำลังจะต้องจับกันนะครับ ของผมเนี่ยชื่อปฏิภาณขึ้นต้นด้วยตัว N หรือนอหนูนะครับ แล้วก็เกิดวันศุกร์ก็ต้องเป็นสีฟ้าอีกในราคา 222 บาท ผมเดินวนอยู่ตรงเนี้ยฮะเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วครับ เหมือนจะง่ายนะฮะตัว N เหมือนจะง่าย แต่ว่ามันยากกับอีสีฟ้าเนี่ยฮะโจทย์เราก็ ยากไปอีกเนี่ยผมเดินวนเนี่ยล่าสุดเดินวนอาหารหมาฮะเอาไหมฮะรอไปดูกันครับว่าผมจะได้อะไร และใครจะได้ของผม เซอร์ไพรส์แน่นอนครับ
สวัสดีค่ะ <laughs> ตอนนี้กำลังมาเดินเลือกซื้อนะคะ แต่ว่ายังคิดไม่ออกเลย มันมีแต่ของที่มีประโยชน์ทั้งนั้นเลยทุกคน เฮ้ย หนูเจอแต่ของที่มันมีประโยชน์หมดเลยอ่ะทุกคน เทปพันสายไฟ ไม่มีสีม่วงอ่ะ ถุงขยะ มันเป็นสีชมพูอ่ะทุกคน เฮ้ย หนูเครียดนะ
สวัสดีค่ะทุกคนก็ตอนนี้อยู่กับเบฟกับเติ้ลนะคะ เพราะว่าเฟียสเมื่อแต่ไปซื้อเสื้อนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ฟิวเจอร์นะคะ ซึ่งคุณเติ้ลกำลังมาซื้อของจับสลากหุยเดี๋ยวก่อน BTS เต็มเลยทุกคน ไม่เกี่ยวเนาะ
เราจะได้แล้วครับทุกคน เราเจอแล้ว
ซื้ออะไรเหรอบอกไม่ได้
แต่ของที่จะต้องซื้อก็คืออุบไว้ก่อน
บอกเลยว่า คนนี้เผลอๆพีคสุด <laughs> ได้เหรอเติ้ลเฮ้ยจะซื้ออะไรดีอ่ะ คิดไม่ออกอ่ะ มันปิดหมดแล้วอะทุกคน ตัว A คือยากมาก สระแอเหรอ
สวัสดีครับ ตอนนี้เป็นเวลา 6:04 เราก็กำลังเดินหา
หาสีม่วงครับ
หาตัวทีสีม่วง ราคา 222 บาท มาดู นี่ไม่บอกด้วยว่าจะได้อะไร
นี่ไง
ชีวิตอะไรดีเนี่ย อุ้ย หรืออาจจะเป็นพวกนี้
อาจจะต้องเป็นชื่อยี่ห้อก็ได้เว้ยเทมโป
เฮ้ย เฮ้ย ได้ชื่อยี่ห้อได้
ทิชชู่
เฮ้ย คิดให้มันยากกับรื้อนี่
เอาละครับ อย่างแรก ที่สั่งมา มันน่าจะน่ารักนะ ทะดา ผลิตภัณฑ์ของคนรักสุขภาพนะครับ หวังว่า Office Rosegold จะรักสุขภาพนะครับ โอ้โห น่ารักคูณ2นี้ราคา 59 บาทนะครับ ยังขาดอีก 163 บาท เดี๋ยวเรามาดูกันว่าชิ้นต่อไปมันจะเป็นอะไร จริงๆที่คิดไว้มันก็ไร้สาระนะ เดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะได้ชิ้นนั้นหรือเปล่า
ยากอะ
รู้อะรู้แน่นอนว่าแบบอีกคนที่คิดอะมันก็นึกไม่ออกเหมือนกันอะว่าจะซื้ออะไรอะ
ฮัลโหลทุกคน เบฟ ได้ของจับฉลากมาในราคา 100 บาทแล้วนะคะเหลืออีก 122 บาท เดี๋ยวเราจะไปหาอีก 122 บาทกันนะคะทุกคน ถึงแม้ว่าร้านจะปิดแล้วก็ตาม
เย้ทุกคนแล้วหนูก็ได้ของครบแล้วนะคะ ทั้งหมด 222 บาทเป๊ะไม่ขาดไม่เกินเพราะฉะนั้นเกมนี้หนูไม่แพ้แน่นอน
ตอนนี้ผมก็ได้ของมาพอสมควรแล้ว เกือบแล้วฮะ เกือบ 222 บาทตามเป้าหมายของเราแล้ว แต่มันเหลืออีก 5 บาทครับทุกคน 5 บาทเท่านั้น 5 บาท มันจะเป็นอะไรฮะทุกคน
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เรามาเลือก ของขวัญจับฉลากซึ่งเรากำลังจะ ทำการ เลือกแล้วจะเป็นอะไรต้อง ติดตามดูครับ
ว่าเต้นยังแอบดูของเบฟนะ เต้นกับรู้เลย มีไหมคะ
ได้ของอีกอันแล้ว โดนแน่เลยใครก็ไม่รู้ว่าโดนแน่ เฮ้ยวุ่นวายมากกว่าจะได้ ในที่สุดเจอกันแน่
ทำไมการตามหาของมันยากขนาดนี้ มันไม่มีแล้วจริงเหรอทำไมมันต้องปวดหัวขนาดนี้ อยากจะทุบหลังคนคิดมาก ทำไมดอเด็กมันหายากอย่างนี้วะ แล้วนี่คือแบบมันมีแต่สีส้มอะ แล้วมันมีอะไรที่มันเป็นดอเด็กบ้างไหม อยากได้มากเลยอะ ยังไม่ได้อะไรเลยค่ะเฮ้ยทำไมอันนี้มันน่ารักอะซื้อไปซื้อเองได้ไหม
ทุกคนตอนนี้เป็นเวลาตี 1ซึ่งเราจะรวมพลกันบินไปภูเก็ต ตี 4จะได้นอนไหมแต่เราก็ซื้อของขวัญเสร็จเรียบร้อยแล้วเจอกัน
สำหรับใครก็ตามนะครับที่ชอบคลิปของเรานะครับในช่อง Crazyus ของเรานะครับอย่าลืม
กดติดตาม
เอ้ยกระดิ่งเอ้ย subscribe กดไลค์กดแชร์
กดไลค์
กดแชร์
กดทุกอย่างเท่าที่จะกดได้เลยนะคะ
และเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยครับแล้วเราจะพาทุกคนไปบ้านไปกินไปเที่ยวไปดูไปทุกอย่างในทั่วโลกเลยครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ